มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้พิจารณาผู้สมควรได้รับปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มีมติมอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม ให้แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ นายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ โดยมีประวัติผลงานที่สำคัญ และเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติดังนี้ นายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ เกิดวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต การเมืองและการปกครอง จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และหลักสูตรป้องกันราชอาณาจักร ภาครัฐเอกชนและการเมือง วปอ สองห้าสี่แปด นายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ เป็นนักธุรกิจผู้มีวิสัยทัศน์ มีความรู้ มีประสบการณ์การบริหารธุรกิจที่หลากหลายสาขา อาทิ ธุรกิจส่งออกเฟอร์นิเจอร์ไม้ ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจร้านอาหารในต่างประเทศ โดยได้รับการยอมรับจากภาคธุรกิจของจังหวัดเชียงใหม่ ว่าเป็นแบบอย่างของนักธุรกิจที่ดี ต่อสู้ชีวิต ฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ จนกระทั่งประสบความสำเร็จทางธุรกิจในปัจจุบัน นายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ ได้ก้าวเข้าสู่การเมืองท้องถิ่น และได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน ให้ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่สองสมัย และได้ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่อีกสองสมัย ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยได้นำความรู้ความสามารถทางด้านการบริหารมาบริหารงานองค์กรปกครองท้องถิ่น รวมทั้งการพัฒนาเมืองเชียงใหม่ จนเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน ทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่ได้ให้การยอมรับว่าจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัยระดับโลก ด้านการศึกษา นายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ ได้อุทิศตน ทุ่มเท มุ่งมั่น ริเริ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก เยาวชน และประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะการเสริมสร้างโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ด้วยคุณงามความดี และผลงานที่โดดเด่น ซึ่งนายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ ได้กระทำไว้ปรากฏต่อประชาชน สังคม และประเทศชาติ ทำให้หน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้อง ได้พิจารณาคัดเลือกให้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆ เช่น รางวัลพระราชทานเทพทอง ประเภทองค์กรดีเด่น รางวัลผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น รางวัลประกาศเกียรติคุณ บัตรผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นต้น ด้วยเกียรติคุณและผลงานอันเป็นคุณูปการต่อท้องถิ่น สังคมและประเทศชาติ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เห็นควรมอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม แก่นายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ เพื่อเป็นเกียรติและประวัติสืบไป